เหรียญหลวงพ่อดี อัตตทันโต หรือพระครูไพศาลสมณกิจ วัดหนองจอก อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เหรียญหลวงพ่อดีเป็นเหรียญเนื้อทองแดง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ซึ่งมีพุทธลักษณะคือ ด้านหน้าของเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อดีครึ่งองค์ หน้าตรง สำหรับด้านหลังของเหรียญเป็นยันต์ หลวงพ่อดีท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2469 และได้อุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2493 ที่วัดลองตอง ตำบลบ้านโพ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อดีท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช 2546 สิริอายุได้ 77 ปี